Get, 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 get low when the whistle go.
โอเคนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะ อยู่กับผม MR.FLASH Channel วันนี้จะมาสอนใช้สูตร CLEO GOLD นะ คลิปแรกก็สอนไปแล้ว แต่อันนี้ไม่ อันนั้นมันไม่ใช่ใช้เป็น CLEO นะ อันนี้จะเป็น CLEO GOLD นะ เวอร์ชันเสียตังค์อะมันมีเวอร์ชันฟรีกับเสียตังค์นะ เพราะอันนี้มันใช้ได้ต้อง3ภาคนะ CLEO อันเนี้ย มาดูรูปร่างหน้าตากันแล้วกันนะ นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ โอเค มันจะเป็นแบบนี้ ใช้ได้3ภาค มีภาค3 Vice City ภาคแสนนะ โอเค ก่อนอื่นให้คุณไปโหลดอันนี้ของผมมาก่อนนะ อันเนี้ย CLEO GOLD ให้ไปโหลดมา ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกัน แล้วก็อันนี้อีกอันนึงนะ อันนี้จะทำให้คุณใช้ CLEO ได้นะ แบบไม่ต้องรูทนะ แบบ no root คือ root คืออะไรผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แต่มันสามารถโกงเกมได้หลายเกม เพราะเครื่องเก่าผมรูทนะ เครื่องนี้ไม่ได้รูท รูทเครื่อง อันนี้เราก็จะมาสอนใช้แบบไม่ต้องรูทนะ โอเค ให้คุณติดตั้งอันเนี้ย แป๊บหนึ่งขออภัยด้วยนะ ให้คุณติดตั้งอันเนี้ย แล้วก็ ไอ CLEO อันเนี้ยเข้าไปเลย กดติดตั้งเลยนะ แต่ผมติดตั้งแล้ว เนี่ย ถ้าคุณยังไม่ได้ติดตั้งอันเนี้ย ถ้าคุณยังไม่ได้ติดตั้งอันเนี้ย พอเราเข้า CLEO ไปอะ CLEO GOLD พอเข้าไปนะ พอเข้าไปมันจะเป็นแบบนี้นะ มันคือแบบยังใช้ไม่ได้นะ พอกดไปมันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวดูนะ ถ้าผมติดตั้งไปอะไอเนี้ยมันจะเป็นตัว U นำหน้านะ ติดตั้งอันเนี้ย ให้คุณติดตั้งไป CLEO อันเนี้ยผมชอบครับแม่งมี mod เยอะนะ ไอตัวฟรีมันน้อยมากฮะมีแค่พวกเสกรถกับ อาวุธอะไรประมาณเนี้ย มันก็เยอะอยู่นะแต่ ถ้าเราไม่ได้ลง CLEO อ่ะกล้ามเราจะเล็กนะ แต่ถ้าลงแม่งกล้ามเบลเลอร์หลอดเลือดก็จะเพิ่มนะ อ่ะ ใครยังไม่เชื่อเดี๋ยวผมเข้าโชว์เลยนะ แป๊บหนึ่งเข้าเกมก่อน ผมต้องปรับไม่ปรับแม่งแหลกนะฮะ ไม่รู้เป็นไร นะครับ กล้ามเราจะเล็กเห็นปะ กล้ามเราจะเล็กหลอดเลือดก็จะน้อยหลอดเลือดอยู่ตรงนี้ วิธีใช้ CLEO ก็ให้กดจากบนลงล่างอย่างเงี้ย ถ้าเรายังไม่ได้ติดตั้ง APK ไอ GTA V อะไรนั่นน่ะที่ผมให้ไปอ่ะ ถ้ายังไม่ได้ติดตั้งเราจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ เนี่ยมันจะไม่มีอย่างเงี้ย มาดูวิธีการใช้ CLEO กันบ้างนะ CLEO เวอร์ชัน Go แบบฟรีๆนะ ถ้าใน Play Store มันจะเสียตังค์ แจกแบบฟรีๆกันเลย แล้วก็มาสอนใช้แบบ no root ไม่ต้อง root เครื่องเลยทีเดียวนะ กดเข้าไปนะ แป๊บนึงอะออกก่อน เอามันออกไปก่อน เนี่ยตรงนี้เราจะเปลี่ยนไปเห็นไหมล่ะที่ผมบอกอะ ถ้าคุณไม่ติดตั้งแม่งก็ใช้ไม่ได้หรอกนอกจากคุณ root เครื่องอะใช้ได้แน่นอน ถ้าคุณไม่ root ใช้ไม่ได้ อ่ะให้กดตรงนี้นะ กดไปเลย กดนี่ install ใช้เปล่าไม่รู้ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก พูดไป เยอะนะ ถ้าเล่นเวอร์ชันฟรีมีอยู่แค่4อันมั้ง ผมเคยใช้อยู่ แป๊บหนึ่ง พอลงเสร็จก็ให้คุณเข้าเกม เห็นปะสังเกตจากเมื่อกี้กล้ามเยอะเลยนะ แล้วก็หลอดเลือดเราก็จะเพิ่มเยอะ วิธีใช้สูตรก็เหมือนเดิมนะ กดจากบนลงล่างตาม ลายนิ้วมือผมเลย อันนี้คือการเสกรถนะ ถ้าจะเอาก็กดเลข5แต่แม่งฝากเลยสัตว์ ขอโทษพูดคำหยาบ กดใช้สูตรใหม่ อันนี้ก็จะเป็นของการ อันนี้คืออาวุธนะ อาวุธที่1อาวุธที่2ที่3ที่4เห็นนะ โอเค อันนี้คืออะไรไม่รู้ แต่อันนี้คือ เราจะบินนะ ลง อันนี้คือ mission นะ เราไม่ต้องเข้า mission ก็สามารถกดอย่างนี้ก็ได้เลยนะ แต่ผมจะไม่ใช้ เท่าที่ผมจำได้ อันนี้อมตะ อันนี้เพิ่มเกาะ เป็นสูตรเกาะแล้วก็ตังนะฮะ เห็นไหมตังเราจะเพิ่ม ผมเล่นทำเที่ยวนะ อันนี้คือตำรวจไม่จับนะ ตำรวจไม่จับ อันนี้ jetpack ก็คือไอพ่นนั่นเองนะ เห็นไหม
Care about it. Goodbye.
อันนี้รู้สึกว่า กระสุนไม่จำกัดนะ ลองยิงดู จริงๆไม่จำกัด ไม่เอาไอพ่นเอามาทำไมแน่กวนกวนแน่ กวนกวนเฮ้ย มึงกวนกูเนี่ย ก็ประมาณเท่านี้ แต่ถ้าเราแบบขึ้นรถมันก็จะมี power นะ อันนี้ก็มี power คลิปนี้ผมก็ต้อง ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะ
Hey, you know you're at, Holmes?
ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอไปแล้ว